สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ในคลิปนี้เราจะมาพูดคุยกันต่อนะครับ เกี่ยวกับแนวทางปฏิบัติ ในการจัดซื้อจัดจ้างพัสดุนะครับ ซึ่งเป็นค่าใช้จ่ายในการบริหารงาน ในการฝึกอบรมในการจัดงานและการประชุมของหน่วยงานของรัฐ ตามหนังสือว119 ลงวันที่ 7 มีนาคม 2561 นะครับ ซึ่งเป็นหนังสือจากคณะกรรมการวินิจฉัยปัญหาการจัดซื้อจัดจ้าง และการบริหารพัสดุภาครัฐกรมบัญชีกลางนะครับ ในคลิปที่แล้วเราพูดคุยในตารางที่ 1 ไปแล้วนะครับ เป็นรายการจัดซื้อจัดจ้างที่เราจะต้องดำเนินการตาม พระราชบัญญัติการจัดซื้อจัดจ้าง แต่ว่าเขามีการลดขั้นตอนการดำเนินการในกรณีวงเงินไม่เกิน 10,000 บาทนะครับ ทีนี้ในตารางที่ 2 แนบท้ายหนังสือฉบับนี้เนี่ย เป็นรายการที่เขายกเว้นนะครับ ก็คือไม่ต้องดำเนินการ ไม่ใช่เป็นการดำเนินการจัดซื้อจัดจ้างตามพระราชบัญญัติการจัดซื้อจัดจ้างและการบริหารพัสดุภาครัฐนะครับ ซึ่งมีอยู่ 15 รายการ มีรายการอะไรบ้างเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูในรายละเอียดกันนะครับ แต่ว่าก่อนที่จะไปดูในรายละเอียดเนี่ยนะครับ เรามาทำความเข้าใจเพิ่มเติมกันก่อนนะครับ ตามหนังสือฉบับนี้ตามหนังสือว119เนี่ยนะครับ ในค่าใช้จ่ายในตารางที่2เนี่ยก็คือไม่ต้องจัดซื้อจัดจ้างตามพระราชบัญญัตินะครับ สามารถที่จะยืมเงินได้หรือไม่ยืมเงินก็ได้นะครับ ทีนี้เนี่ย ในตารางที่2เนี่ยนะครับ ก็จะเป็นค่าใช้จ่าย ตามระเบียบนะครับ ว่าด้วยค่าใช้จ่ายในการ ฝึกอบรมการจัดงานการประชุมระหว่างประเทศ ในระเบียบกระทรวงการคลังว่าด้วยการเบิกค่าใช้จ่ายในการบริหารงานของส่วนราชการ นะครับ หรือระเบียบที่เกี่ยวข้องกับหน่วยงานของรัฐ ซึ่งท้องถิ่นถือปฏิบัติตามระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยการเบิกค่าใช้จ่าย ในการบริหารงานขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น พุทธศักราช 2562 ในหมวด 2 นะครับ ค่าใช้สอยข้อ 11 วงเล็บ 5 นะครับ ก็คือ เป็นรายจ่ายที่ไม่ต้องดำเนินการตามระเบียบ นั่นเองนะครับ ก็คือตรงนี้เนี่ยเขาไม่จำกัดวงเงินนะครับ ไม่จำกัดวงเงินด้วยนะครับ เจ้าหน้าที่หรือผู้ได้รับมอบหมายเนี่ยเป็นผู้ดำเนินการในการจัดหาพัสดุ รายงานผลต่อผู้บริหาร เพื่อขอเบิกเงินพร้อมกับแนบหลักฐานที่เกี่ยวข้องนะครับ ตรงนี้ก็แล้วแต่กรณีนะครับ แล้วก็ไม่ต้อง กรณีแล้วแต่กรณีนะครับ ไม่ต้องรายงานผลผ่าน หัวหน้าเจ้าหน้าที่เพราะไม่ใช่งานพัสดุ นะครับ แล้วก็สามารถที่จะยืมเงินงบประมาณหรือจะไม่ยืมก็ได้นะครับ ทีนี้ ถ้ามีการยืมเงินงบประมาณนะครับก็ให้ดูว่าเข้าข่ายตามระเบียบข้อ 85/1 หรือไม่นะครับในระเบียบการเงินนะครับและผู้ขอยืมเนี่ยก็ต้องถือปฏิบัติตามระเบียบการเงินในข้อ 84 ถึง 86/1 ด้วยนะครับโดยจะต้องส่งเอกสารหลักฐานประกอบการขอเบิกนะครับก็ได้แก่ ใบเสร็จรับเงินใบส่งของใบแจ้งหนี้เอกสารร้านค้าเช่นสำเนาบัตรประชาชนสำเนาทะเบียนบ้านสำเนาใบทะเบียนพาณิชย์เป็นต้นนะครับ ทีนี้ตรงนี้เป็นกรณีการยืมเงินงบประมาณนะครับแต่ถ้าไม่ได้ยืมเงินงบประมาณเนี่ย ก็ให้ส่งเอกสารหลักฐานดังต่อไปนี้นะครับ กรณีถ้าไม่ยืมเงินนะครับก็คือ ส่งเอกสารหลักฐานประกอบในการขอเบิกได้แก่ใบส่งของใบแจ้งหนี้เอกสารร้านค้าเช่นสำเนาบัตรประชาชนสำเนาทะเบียนบ้านสำเนาทะเบียนพาณิชย์ โดยให้เบิกจ่ายในนามของผู้ขายหรือผู้รับจ้างนะครับ ยกเว้นว่าผู้ขายหรือผู้รับจ้างประสงค์จะขอรับเงินสดก็ให้ขอเบิกในนามของผู้อำนวยการกองคลัง ในวงเงินไม่เกิน 5,000 บาทนะครับตามระเบียบข้อ 69 วงเล็บ 3 นะครับ ทีนี้เราลองมาดู ในรายการ 15 รายการนะครับในตารางที่ 2 ซึ่งเป็นรายการที่ไม่ต้องปฏิบัติตามระเบียบ ตามพระราชบัญญัติการจัดซื้อจัดจ้าง นะครับแล้วก็ไม่จำกัดวงเงินด้วยนะครับว่ามีรายการอะไรบ้าง 1 ก็คือเป็นค่าอาหารว่างและเครื่องดื่ม ค่าอาหารในกรณีที่มีการประชุมคาบเกี่ยวกับมื้ออาหารค่าตอบแทนวิทยากรทั้งภายในและภายนอกค่าเช่าที่พักสำหรับการประชุมราชการและให้หมายความรวมถึงการประชุมราชการทางไกลผ่านดาวเทียมการจัดสัมมนาการจัดงานทั้งในและนอกสถานที่ของหน่วยงานของรัฐ 2 ค่าอาหารว่างและเครื่องดื่มสำหรับกรณีหน่วยงานอื่นหรือบุคคลภายนอกเข้าดูงานหรือเยี่ยมชมหน่วยงานของรัฐหรือกรณีการตรวจเยี่ยมหรือตรวจราชการตามภารกิจปกติ ของบุคลากรภายในหน่วยงานของรัฐ การแถลงข่าวของหน่วยงานของรัฐการมอบเงินหรือสิ่งของบริจาค 3 ค่าธรรมเนียมในการคืนบัตรเปลี่ยนบัตรโดยสารพาหนะในการเดินทางไปราชการหรือค่าบัตรโดยสารที่ไม่สามารถคืนหรือเปลี่ยนแปลงได้กรณีเลื่อนการเดินทางไปราชการกรณีหน่วยงานของรัฐสั่งให้งดหรือเลื่อนการเดินทางไปราชการ และให้รวมถึงกรณีเหตุสุดวิสัยอื่นๆที่ทำให้ไม่สามารถเดินทางได้โดยทั้งนี้ต้องมิได้เกิดจากตัวผู้เดินทางเป็นเหตุนะครับ 4 เป็นค่าธรรมเนียมอื่นๆที่มิใช่ค่า ธรรมเนียม ที่มิใช่ค่าธรรมเนียมธนาคารนะครับซึ่งเกี่ยวกับการทำธุรกรรมทางการเงินเพื่อความสะดวกของส่วนราชการที่มิใช่เป็นการร้องขอของผู้มีสิทธิ์รับเงิน 5. ค่าใช้บริการอินเทอร์เน็ตของผู้เดินทางไปราชการเพื่อประโยชน์ของทางราชการ 6. ค่าผ่านทางด่วนพิเศษ ค่าบริการจอดรถในการเดินทางไปราชการสำหรับรถยนต์ของส่วนราชการหน่วยงานของรัฐตามระเบียบว่าด้วยรถราชการหรือระเบียบอื่นที่เกี่ยวข้องของหน่วยงานของรัฐซึ่งหน่วยงานของรัฐได้มาโดยวิธีการซื้อยืมหรือบริจาคหรือได้รับความช่วยเหลือจากรัฐบาลต่างประเทศหรือองค์กรระหว่างประเทศและขึ้นทะเบียนเป็นครุภัณฑ์ของส่วนราชการหรือหน่วยงานของรัฐนั้น การเช่าหรือรถส่วนตัวของข้าราชการหรือพนักงาน ของหน่วยงานของรัฐผู้เลือกรับเงินค่าตอบแทนเหมาจ่ายแทนการจัดหารถประจำตำแหน่งสำหรับข้าราชการผู้มีสิทธิ์ได้รับรถประจำตำแหน่งที่ได้จัดหามาใช้ในการปฏิบัติราชการหรือการปฏิบัติงานของหน่วยงานนะครับ 7. ค่าพาหนะกรณีได้รับมอบหมายให้เดินทางไปปฏิบัติราชการซึ่งหน่วยงานของรัฐไม่สามารถจัดรถยนต์ส่วนกลางได้ 8. ค่าตรวจสอบเพื่อการรับรองระบบการทำงานหรือมาตรฐานการทำงาน 9. ค่าระวางบรรทุกขนส่งหรือพัสดุภัณฑ์ของหน่วยงานของรัฐยกเว้นค่าระวางบรรทุกขนส่งพัสดุหรือพัสดุภัณฑ์ในการฝึกอบรมการจัดงานและการประชุมระหว่างประเทศ 10. ค่าตรวจร่างกายของบุคลากรเพื่อตรวจหาสารกัมมันตภาพรังสี และเชื้อ HIV จากการปฏิบัติงานตามภารกิจปกติและไม่ถือเป็นสวัสดิการการรักษาพยาบาลนะครับ ที่ข้าราชการลูกจ้างประจำหรือพนักงานของหน่วยงานของรัฐที่จะใช้สิทธิ์เบิกจ่ายตามกฎหมายเกี่ยวกับการเบิกจ่ายค่ารักษาพยาบาล 11. ค่ารักษาพยาบาลสัตว์และค่าตรวจสุขภาพสัตว์สำหรับหน่วยงานที่ภารกิจปกติ ในการดูแลสัตว์ 12. ค่าสาธารณูปโภคเช่นค่าไฟฟ้าค่าน้ำค่าโทรศัพท์ของหน่วยงานของรัฐและบ้านพักราชการ ค่าไปรษณีย์ค่าฝากไปรษณีย์ค่าบริการไปรษณีย์ตอบรับค่าดวงตราไปรษณีย์หรือค่าเช่าตู้ไปรษณีย์ ค่าธรรมเนียมธนาคารเกี่ยวกับการทำธุรกรรมการเงินเพื่อความสะดวกของส่วนราชการที่ไม่ใช่เป็นการร้องขอของผู้มีสิทธิ์รับเงิน 13. การบริจาคหรือการดำเนินการเพื่อเป็นการกุศลเช่นบัตรการกุศล 14. ค่าสมาชิกหรือค่าบำรุงประจำปีของสถาบันองค์กรหรือสโมสรต่างๆ 15. ค่าตอบแทนวิทยากรค่าตอบแทนในการจ้างให้บริการสันทนาการหรือค่าตอบแทนอื่นในลักษณะเดียวกันนะครับนี่คือค่าใช้จ่ายในตารางที่2แนบท้ายหนังสือว119นะครับซึ่งเป็นรายการเกี่ยวกับค่าใช้จ่ายในการบริหารงานของหน่วยงานของรัฐ ที่ไม่ใช่การจัดซื้อจัดจ้างตามพระราชบัญญัติการจัดซื้อจัดจ้างและการบริหารพัสดุภาครัฐ พุทธศักราช 2560 นะครับ ซึ่งค่าใช้จ่ายตามตารางที่2เนี่ยนะครับ เป็นค่าใช้จ่ายที่ ไม่ได้จำกัดวงเงินนะครับ ไม่ต้องดำเนินการตามระเบียบจะยืมเงินก็ได้ ไม่ยืมเงินงบประมาณก็ได้นะครับ